กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อ กราบสบายดีและสวัสดีทุกท่านเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม ขอบพระคุณหลายๆเนาะปีใหม่ ก็ขอให้มีแต่เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ สุขุสุคนสนีป่าตากมันตอนนี้ ตากมันบรรยากาศเด็ดๆพี่น้องเอ้ย ยังผักบ่แล้ว ทางตากทางผัก พันมัน มันกับหัวบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยหัวน้อยๆนึง พันมันให้แม่น้องแก้มบุ๋มตากให้เพราะว่าเพิ่นค่าแต่ ดูแลหญ้าเนาะบ่มีเวลมเวลาแถม มันเดินบ้านเดินเฮือนก็บ่กว้างบ่ควงบ่มีฮอดบ่อนตากพี่น้องเอ้ย ตากอยู่ไร่อยู่นาก็ บ่มั่นใจบ่ไว้ใจและบ่มีไผอยู่พี่น้องเอ้ย เลยต้องเอามาตากให้มาเฮ็ดให้ สบายดีพี่น้อง หมอเปิ่นมาลินนะหมอตาลนะเนาะ <laughs> เสียงหมอตาล มันกับหัวน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยอันนี้คือหัวใหญ่สุดแล้วตัวนี้เนาะ
มันก็บ่มีบ่อนตาก
อันนี้ว่าบ่ดังมันก็จะมาอีกแล้ว <laughs> อยู่หน้าแล้วอยู่หน้าพุ่น ไปพอบ่เห็นอยู่หน้าเนาะ <laughs> น้องตาลไปแก่ไม้กับพ่อใหญ่จอย แรกๆก็ว่าสิสัมภาษณ์จากปากกันน้องตาลเองพี่น้องเอ้ย แรกๆว่าสิสัมภาษณ์จากปากน้องตาลเองเรื่องที่ว่า มี FC เพิ่นขอมาเออหรือเพิ่นให้น้องนัดเล่าเนาะเล่ารายละเอียดว่าซั่นซะ โอ้ย เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ น้องต้านเนาะ ว่าเพิ่นมาแต่ไส และ เพิ่นมาอยู่กับครอบครัวเฮาได้แนวใดเนาะ และไผเลี้ยงเพิ่นมาเฮาก็สิมาเล่าสู่ฟังในมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ มี FC เพิ่นอยากให้น้องนัดเล่าแบบรายละเอียดเลยเด้อว่าซั่น เรื่องน้องต้านว่าซั่น เฮาก็สิพักมันแล้วก็สิเล่าไปนำเนาะ คือน้อง แต่คำเว้าเรื่องน้องต้านฮอดไซเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้เราก็สิมาเล่าเรื่องน้องต้านต่อเนาะมาเว้าเรื่องน้องต้านให้รายละเอียดเลยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆมีเหตุฉุกเฉิน นิดหนึ่งเมื่อกี้นี่เราก็เลยได้หยุดก่อนเนาะ วันนี้เราก็สิมาเล่ารายละเอียดจักแล้วเราเล่าฮอดไซแล้วก็คันว่าเล่าลำไปลำมาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ น้องต้านก็แรกๆเพิ่นก็อยู่นำมัน แม่ใหญ่เนาะหรือว่ายายอะไรเป็นคนเลี้ยงมาเรื่องน้องต้านนั่นน้องต้านที่ว่ามันอยู่นำเฮานี่แหละ ก็นับถือเพิ่นคือแบบว่าแบบว่าฮักแพงเพิ่นคือน้องคือนุ่งคือน้องแท้ๆนี่แหละ บ่ได้ว่าแยกว่าเออเป็นลูกน้าลูกหยังเนาะก็ นับถือแบบว่าคือเป็นน้องเฮาจริงๆแท้ๆแหละเนาะมีหยังก็กินนำกันเนาะ แม
เป็น่เด็กพ่อใหญ่จ้อย
น แบบว่าเฮือนเฮาแฮ่งบ่มีผู้ชายพี่น้องเอ้ยแบบว่าได้ ได้น้องมาอยู่นำแบบนี้ก็แฮ่งฮักแฮ่งแพงแหละเนาะ คงอยากได้ผู้ชายอยู่นำอยู่ <laughs> เมื่อพ่อใหญ่จ้อยแฮ่งแพงแล้วพ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้น
ไปหาอันเด้
ของบ่มีลูกผู้ชายบัดหลานมาอยู่นำบัด อันแรกๆเพิ่นก็อยู่นำแม่ใหญ่ หรือว่ายาย ยายเสียไปนี่ก็ ประมาณหกปีได้แหละพี่น้อง ยายเสียแล้วเพิ่นก็เลยมาอยู่นำป้าบัดนี้
ตอนยายเสียเพิ่นหากอายุสิบสองปี
แม่นตอนนี้ก็เท่าไหร่สิบ
สิบหก
สิบหกปีเนาะสิบหกสิบเจ็ดปี อันเพิ่นก็เลยมาอยู่นำป้าก็เลยได้มาอยู่นำครอบครัวเฮานี่แหละ แม่เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ ทำงานอยู่
ก็มีแฟนใหม่ลูกใหม่
พู้นแหละ ประเทศไทยพู้นแหละ
มีครอบครัว
แม่นเพิ่นก็มีแฟนใหม่แล้วมีผัวใหม่แล้ว
ก็มีลูกใหม
มี่ลูกอีกผู้หนึ่งอยู่นำเพิ่นเนาะและน้องต้านนี่ก็คืออยู่นำป้า ก็พ่อน้องต้านจริงๆแท้ๆน่ะก็แบบป้าห่างกันแต่ยังน้อยๆพู้นแหละ
น้องตาบ่บ่
เลิกลากันแต่ยังน้อยๆพู้น
น้องตาบ่ฮู้จักหน้าพ่อซะ
น้องต้านยังบ่จักหน้าพ่อซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าหน้าพ่อเป็นจั่งใดยังบ่ฮู้ซ้ำ
แต่ว่า
บ่เคยเห็นฮอดหน้าพ่อของเด็กน้อยเนาะเดือนสองเดือนคือน้องไอคิวนี่แหละ พ่อแม่บัดเลิกลากันบัดนี้ ไปดีป่าลุงหน่อยไหม
เจ๊ได้ปะลุง
เอางามๆงามๆเอางามๆก้มหัวลงงามๆยิ้มหวานยิ้มหวาน
เจ๊ได้ปะลุง พระตามันมัน
อุ้ยมัน
ทลาย
ก็สาเหตุก็คือแนวนี้แล้วพ่อแม่เลิกลากัน บ่มีบ่อนอยู่ ก็เลยได้มาอยู่นำป้า
บ่เพิ่นอยากมาอยู่เอง
คือ แม่นก็อยากมาอยู่เองหั้นแหละก็ คือแม่เพิ่นก็มีครอบครัวใหม่เนาะก็ทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ
เต่า
คันอยู่นำเจหนวดและน้องชายเพิ่นก็คือสิมีแต่ผู้ชายนะพี่น้อง
ก็เลยบ่อยากอยู่
ก็แบบบ่อยากอยู่ก็เลยมาอยู่นำป้า อยู่นำแม่น้องดำก็ลูกเพิ่นก็หลายอันนั้นก็ได้ อันนั้นก็เป็นป้าของเพิ่นคือกันเพราะว่าพี่น้องกัน สาเหตุก็บ่ได้มากมายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาเล่าไปแหล้วเนาะ น้องต้านก็ได้ เพิ่นก็เป็นลูกกัน กำพร้าเนาะ กำพร้าและพ่อกับแม่บ่เลิกกันน่ะเด้แม่ก็มีสามีใหม่มีผัวใหม่บัดนี้ แต่ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็ส่งเงินอยู่ดอกเทื่อละ เดือนละห้าร้อยละใดหั้นนะพอได้ให้ลูกอยู่ลูกกินหั้นนะ ให้อยู่บ่ได้ถิ่มได้ปาดอก แต่เรื่องอยู่กินได้หยังก็กินนำกัน คือครอบครัวเฮาก็ฮักแพงเพิ่นหั้นแหละ บ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย อยากฮู้หยังก็ถามมาได้เลยเนาะ
ที่เพิ่นนอน
น้องนาดยินดีตอบพี่น้องเอ้ย
ที่เพิ่นนอนอยู่หน้าก็คือเพิ่นอยากนอนเอง
คืออยู่นอนอยู่หน้าก็ให้มานอนบ้านเพิ่นก็บ่มาเพิ่นอยากแบบอยู่แบบอิสระอะนะพี่น้อง
หมู่เพิ่นก็ไปหลิ้นไปนอนนำอยู่
แม่นหมู่เพิ่นก็มาลิ้นมานอนคือน้องน้องขอดก็มานอนนำ <laughs> น้องขอดก็คือน้องหั้นแหละ
เพิ่นก็ได้เปิดเพลงเปิดหยังไว้หรอกวัยรุ่นเนาะ
แม่น ตามภาษาวัยรุ่นของเพิ่น ให้มันป้า แม่ใหญ่จื้นว่า มานอนบ้านก็บ่มาแหล้วบางบางมื้อก็พ่อใหญ่จ้อยก็ออกไปนอนเป็นหมู่ หากส่วนมากบ่อยากให้เพิ่นลุงออกไปนอนซ้ำพี่น้องเอ้ยอยากนอนแบบโสดๆเลยเดี๋ยวหมู่มานอนนำแบบนี้นะ ส่วนมากก็หมู่มานอนนำ หมู่นอนเป็นหมู่ เพิ่นอยากอยู่แบบชายโสดอิสระ หน้าก็บ่ได้ใกล้เฮือนพี่น้องเอ้ย ไผไผก็มีต่อออกไป อันนี้คือเล่าประวัติของน้องต้านเนาะ แล้วก็เรื่องว่าน้องต้านเป็นมาจั่งใดคือมาอยู่นำแม่ใหญ่จื้น แรกๆก็คืออยู่นำยาย พอยาย ตายจากหรือว่าเพิ่นเสียไปแล้วก็มาอยู่นำป้า แม่เพิ่นก็มีผัวใหม่มีสามีใหม่มีลูกผู้หนึ่ง ทำงานอยู่ไทย พันมันยังบ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย มีท่านผู้ชมเพิ่นก็ถามเข้ามาหลายว่า หน้าน้องนัดเป็นหยังว่าซั่น <laughs> น้องนัดก็บ่รู้จักสิตอบพี่น้องเอ้ยแบบว่า ผ่าสิวเนาะสิวก็ขึ้นบ่หายจักเทื่อแล้วเฮาอั่น ซื้อยาอยู่คลินิกรักษา ผ่ารักษาความงามหั้นนะพี่น้อง ซื้อยามารักษาเองแบบว่าทายาแล้วให้แบบว่า สิวก็ให้ขึ้นให้เบิดแบบนี้ผ่าก็ให้ออกให้เบิดให้แบบว่าให้ขึ้นให้ขึ้นในหน้านี่แล้วทายาใส่มันก็สิค่อยเพาะเพาะเพาะออกก็ เฮ็ดให้หน้าบางก็จริงพี่น้องเอ้ยแต่ก็ หลายๆคนแหละก็มีผู้แนะนำหั้นนะเฮาก็เลยไปลองเบิ่ง ไปเอายามารักษาแหละ หลายๆคนที่เพิ่นแนะนำก็หน้าใสหน้างามเบิดนั่นแหละเนาะ แต่เฮาก็ลองลองเบิ่ง ลองเสี่ยงเบิ่ง แต่ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยน้องนัดเนาะขอบพระคุณหลายๆผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อยู่กับอาเนยอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ แม่อาเนยก็บ่อยู่ เขาป่าหาน กกไม้ขาย สาเหตุที่ มันไข่มันบวมกับแบบว่าบวมยาแหละพี่น้องที่ว่าหน้าน้องนัดเป็นหยังคือแบบ บวมๆไข่ๆตึงแบบตุยๆตึงๆอะนะก็คือบวมยาเนาะแบบว่ามันไข่ผสมโหนกแก้มนี่เลยก็เลยเฮ็ดให้หน้าแบบ ใหญ่ไปเลยแบบนี้ <laughs> แต่จริงๆแล้วคันแม่นแบบว่าบ่บ่บวมยาบ่ไข่ยากะคันแม่นแบบว่ามันมันไข่อะไรก็มักอยู่พี่น้องเอ้ยมักไข่หน้าใหญ่แบบนี้ น้องนัดน่ะกินยา กินยาอ้วน หลายๆคนเพิ่นอยากจ่อยเนาะแต่เฮากินยาอ้วน แต่ก็ยังบ่อ้วนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินข้าวก็น้อยเดียว เฮาบ่ค่อยมักกินขนมแบบจับๆเจ็บๆกินหยังแล้วก็คือแล้วแบบบ่มักกินนะนะพี่น้อง ก็เลยบ่อ้วนนำหมู่พวกขนมขนมแห้งแล้วเลย บ่มักกิน เลย เนยปลาลุงอยู่พี่เด้อ พี่ปลาลุงอยู่พี่เด้อ อันเนยจอมวุ่นวายพี่น้องเลย พี่พี่พี่ปลาลุงอยู่พี่ <laughs> จอมวุ่นวายไปแล้วปะ เดินหาป้า ป้าสนีป่า ป้าสนีป่าสื่อจริงเพิ่นน่ะสื่อ ลุงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เลยเอิ้นป้าลุงป้าลุง สื่อจริงเพิ่นสื่อลุง พี่ป้าลุงอยู่พี่เลย บางทีเฮาตอบคอมเมนต์ช้าก็ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางทียามยามแลงอะนะเฮาก็ลงไปไหว้พระ ลงไปไหว้พระอันอยู่วัดนั่นแหละฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่นเนาะ ก็เลยสิ ขึ้นมาช้าแหน่ก็เลยตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แต่จังได๋น้องนัดก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าสิช้าไปแหน่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วสิขึ้นทางเฮือนบ่ ไปส่งหลานก่อนพี่น้องเอ้ยจนไหนตกเคลื่อน จอมซนพี่น้องเอ้ยหาก็ไปส่งมา ขึ้นทางเฮือน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ถ้าอยากคุยหยังก็ถามเข้ามาได้เนาะสิ่งใดที่น้องนัดตอบได้น้องนัดก็สิตอบเนาะสิ่งใดที่แบบว่าเออมันตอบบ่ได้เฮาก็ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ <laughs> สำหรับน้องต้านก็การไปการไปการเป็นมาการอยู่ของเพิ่นก็ คือเฮาเว้าไปเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยน้องเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี